สวัสดีครับผมเบลขอบสนามครับผู้สร้างแฟนเพจกีฬาที่เกรียนที่สุดในประเทศไทยที่ชื่อว่าขอบสนามจนถึงวันนี้ที่นั่งพูดคุยกันอยู่ตอนนี้ก็เปิด เพจมาเกือบแปดปีเต็มแล้วครับผม
หากดูแล้วชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ
มันเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆของเราที่เราอยากจะมีที่ถ่ายทำสตูดิโอที่มันเป็นสนามฟุตบอลจริงๆเพราะว่าตอนที่เราทำงานสื่อเราอยู่แต่ในสตูมาตลอดเลยเราทำงานอยู่ในสตูดิโอแล้วผมเองอ่ะเริ่มขอบสนามก็เริ่มในห้องนอนคือเราทำงานกับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องมือถือหนึ่งอันแล้วก็อัดคอนเทนต์ทำคอนเทนต์กันมาซึ่งผมรู้สึกว่าวงจรหรือ cycle ที่เราทำแบบนี้มันมันนานพอจนที่เรารู้สึกว่าเราจะมีพื้นที่ไว้เตะบอลกับทีมงานขอบสนามไว้ถ่ายทำคอนเทนต์รวมไปถึงไว้มันเป็นมันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นที่เราจะเอาไว้ทดลองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ที่มันเชื่อมโลกออนไลน์และออฟไลน์เข้าด้วยกันอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่เราเริ่มต้นที่จะริเริ่มขอบสนามอารีนาขึ้นมาโดยไม่ได้มองว่าที่นี่ที่เดียวเราคิดว่ามันสามารถถ้ามันเป็นไปได้มันน่าจะเป็นเครือข่ายสนามฟุตบอลได้เหมือนเป็น hub ใช่เรามีรามอินทราที่หนึ่งเรามีพระรามเก้าที่หนึ่งในอนาคตเราก็อาจจะมีทองหล่อ เราอาจจะมีขอบสนามอารีนาสะพานควายขอบสนามอารีนาจตุจักรอะไรแบบนี้เพื่อให้ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นและเราสามารถสร้างเขาเรียกว่าอะไรครับระบบสมาชิกที่คุณเป็นสมาชิกแค่สนามเดียว คุณเตะได้ทุกที่ เหมือนเหมือนฟิตเนสอะไรแบบนี้เราพยายามจะสร้าง community ให้คนมาออกกำลังกายและสถานที่ที่เราเตรียมให้เขาเตะบอลมันมีมากกว่าสนามฟุตบอลอีกอะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าผมมีทีม negotiation ทีมเจรจาที่ดีมากนะครับที่เขาไปเล็งเห็น research ว่าโอเค เราอาจจะไปสร้างจากศูนย์ไม่ทันแล้วขอบสนามอารีนาจะเริ่มจากการไปหาพื้นที่โล่งเตียนแล้วเข้ามาสร้างเสาวางทีละอันเอาสนามบอลมาวางมันจะนานไปผมพอดีลูกจะโตก่อนกว่าสนามจะเสร็จผมก็เลยเล็งเห็นของการไปเทคโอเวอร์หรือการไปเช่าช่วงมาต่อ ตรงนี้ซึ่งเราก็เห็นว่าสถานที่อย่าง เลียบด่วนรามอินทราซึ่งหนึ่งเลยเราโตตรงนั้นเราเห็นเลยว่าคนเตะฟุตบอลเยอะมากแล้ว potential ในการที่มันจะสามารถ แตกแขนง ออกไปอีกที่จะทำให้มันมากกว่าเป็นเป็นสนามฟุตบอลได้เนี่ยมันมีนะเราก็เลยเริ่มต้นที่เลียบด่วนรามอินทราแล้วก็ต่อเนื่องที่พระรามเก้าซึ่งเราเห็นว่าสนาม Facility Location มันมันดีมากเราก็เลยปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆครับ ผมคุยเรื่องนี้กับคนที่เขารับผิดชอบ เรื่องตัวเลขโดยตรงมาโดยตลอดสิ่งที่พี่เขารู้สึกเหมือนกันในวันที่พี่ถามเลยคือวันที่เราจ่ายตังค์อ่ะวันที่เรารู้แล้วว่ามึงต้องควักแล้วมันจะติดลบแล้วนะแล้วจะ return กลับมาได้ไหมอ่ะณวันนั้นอ่ะมีความคิดนะครับแต่เรานั่งคิดวางแผนและไต่ตรองมองมาอย่างดีแล้วว่าถ้าเราไม่ลองเลยเราจะไม่รู้ผลลัพธ์ครับ ถ้าเราคิดไปว่าเราอยากจะมีสนามฟุตบอลที่มีอีเวนต์แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแต่ได้แต่นั่งคิดถูกไม่ลงมือไม่ลงทุนไม่ลงแรงและไม่ลงมาทำเนี่ยผลลัพธ์ไม่มีใครบอกได้เลยซึ่งเรื่องนี้เราก็ตกลงกันแล้วว่างั้นเราก็ต้องลองลงมือและลงทุนดูว่าโอเคเมื่อเราขยับจากการที่ทำคอนเทนต์ในโลกออนไลน์แล้ว มาสู่โลกแห่งความจริงโลกที่คนมาเจอกันได้จริงๆเนี่ยเราทำได้ไหมซึ่งช่วงเดือนแรกเราก็ต้องบอกเลยครับว่ามันก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งเลยครับที่เราจะได้ต่อยอดไปทำอย่างอื่นต่อ ถูกต้องถ้าวันนั้นเรานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเอาฟุตบอลมาพากย์ตลกลองเป็นคำคล้องจองแต่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยแต่ไม่กล้าทำกลัวโดนด่ากลัวพี่ๆในวงการฟุตบอลเขาจะมาหาว่าเราทำให้มันฟุตบอลเสื่อมเสียณวันนั้นขอบสนามก็จะไม่เกิดเราเลยคิดว่า สุดท้ายแล้วอยากรู้ผลลัพธ์ ก็ต้องลงมือและลงทุนนะครับลงแรง ไม่ได้แค่นั่งคิดอย่างเดียว อันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณการตอบรับที่ดีจากแฟนๆขอบสนามนะครับคือมันไม่ใช่แค่สนามฟุตบอลทุกครั้งที่ขอบสนามทำอะไร เราจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนๆเสมอตั้งแต่เราเอาของมาประมูลเพื่อหาเงินไปช่วยเหลือน้องๆ ที่ยากไร้หรือผู้ประสบภัยตั้งแต่อุทกภัยปีไหนปีไหนอย่างเงี้ยเราได้รับการช่วยเหลือจากแฟนๆขอบสนามตลอดเช่นเดียวกันตอนที่เราขยับมาจากออนไลน์มาสู่ออฟไลน์มาทำอารีนาเนี่ย แฟนๆที่ได้รู้หรือจริงๆแล้วบางทีเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำพอเขารู้ว่าเป็นขอบสนามอารีนาเอ้านี่ฟุตสนามของพี่เบลเหรอสนับสนุน มาเตะใช่นัดจนตอนนี้เราเองยังไม่ได้แบบ grand opening ไปอย่างเต็มที่เลยแต่มันได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นแล้วอันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณแฟนๆขอบสนามจริงๆนะครับแล้วมากไปกว่านั้นคือเราเราไม่ได้มองไปถึงแค่ แฟนๆที่มาเตะบอลอย่างเดียวแต่ผมยังคิดไปว่า service ไปถึงคนที่เขาจะมาดูคนที่เตะบอลด้วยระหว่างที่รอมันมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำได้บ้างซึ่งเรากำลังคิดเรากำลัง develop เรากำลังดีไซน์ออกมาให้มันไม่เหมือนที่อื่นใช่ใช่ไม่ได้เตะบอลอย่างเดียวแต่มันต้องมีอะไรให้เขาทำมีกิจกรรมบางทีนั่งดูบอลอยู่แล้วอาจจะมีจอยิงคำถามคำถามเกี่ยวกับฟุตบอลให้สำหรับคนที่นั่งอยู่ได้ร่วมสนุกตอบถูกลดค่าสนามไปให้รางวัลไปที่เราไปขอสปอนเซอร์มามันทำให้กิจกรรมการดูบอลไม่เหมือนเดิมหรือดูดูอยู่มีการทายสกอร์กันได้ด้วยทายสกอร์ทีมเพื่อนเราเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็อาจจะแบบเป็นกิจกรรมเพิ่มความสนุกเพิ่มรูปแบบเพิ่มมิติเพิ่มความสัมพันธ์ในการดูฟุตบอลและเล่นฟุตบอลไปด้วยครับ เยอะมากครับก็มีครับเขาไม่รู้เขาแค่เอ้ยสนามบอลเปิดใหม่เหรอมาเตะดิมาลองดูซิมาทดสอบดูซิว่าหญ้าโอเคไหมที่จอดรถเป็นยังไงห้องน้ำสะอาดหรือเปล่าพนักงานมีอัธยาศัยบางทีเขาอาจจะแค่มาทดสอบแต่เพิ่งมารู้ทีหลังอ้าวเป็นของเบลพี่เบลเหรอเป็นของขอบสนามเหรอมันก็เหมือนตอนนี้เรากำลังทำทำงานในรูปแบบที่ว่าเราไม่ได้แค่จะบอกว่าเราเป็นขอบสนามอารีนาแต่เรากำลังบริการคุณในฐานะสนามฟุตบอลที่ไม่เหมือนใครแต่มันชื่อขอบสนามอารีนาเท่านั้นเองครับเราพยายามจะพัฒนาตรงนี้ให้มากกว่าไม่ใช่แบบว่ามันคือสนามฟุตบอลของขอบสนามแต่มันคือศูนย์คนรักกีฬาคนรักฟุตบอลที่มารวมตัวกันบางคนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เบลคือใครอ่ะเอาแค่มาเตะบอลกับกับเพื่อนเขาอ๋อขอบสนามอารีนาเหรอโอเคก็ดีได้แฟนเพจใหม่ด้วยพี่ติดตามผมใน Facebook ได้นะครับขอบสนามเอ้ากลายเป็นว่าเอาคนเตะบอลไปเป็นเป็นแฟนแฟนเพจของเราแทน ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นขอบสนามอารีนาเนี่ยตอนที่เราปรับหญ้าใหม่นะครับผมเราเราเลือกเราคิดไว้แล้วว่าหนึ่งเลยนะวันนี้มันเป็นยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กถ้าหากว่าเราทำอะไรที่แบบไม่เต็มที่ครึ่งครึ่งกลางกลางใช้ของเกรดไม่ดีแน่นอนสิ่งที่มันจะมาหาเราอ่ะมันคือคอมเมนต์มันจะเป็นการรีวิวจากผู้ใช้จริงดังนั้นแล้วผมก็เลยคุยกับพี่ออสนะครับ manager เอ่อ manager director ที่ดูแล ด้วยงานด้วยกันเนี่ยก็คุยกันว่างั้นเราใช้ของที่ดีและคุณภาพไปเลยดังนั้นสนามฟุตบอลของขอบสนามอารีนาก็จะเป็นหญ้าเกรดฟีฟ่ารองรับเลยนะครับผมเป็นล้านนะเนี่ยเปิดเพจมาแปดปียังใช้เงินไม่ถึงแปดล้านไอ้เหี้ยเปิดสนามฟุตบอลแป๊บเดียวใช้เงินเกือบแปดล้านแล้วพี่มาหาผมวันนี้มันคือ phase ถ้าสมมุติเป็นถ้าจะเป็นจักรวาลมาเวลก็คือพี่มาคุยกับผมในไอรอนแมนหนึ่งอ่ะมันคือภาคแรกมันคือผมก็คงจะเล่าได้แค่ว่าผมจะเปิดจักรวาลนะจะเชื่อมนู่นเชื่อมนี่ผมพูดได้เลยว่านะวันนี้คือเราพยายามจะทำให้สนามฟุตบอลมันเป็นคอนเทนต์ได้อย่างที่ผมบอกครับเราต้องการสนามฟุตบอลให้มันสามารถมาสร้างคอนเทนต์ก็อาจจะมีหนึ่งเลยเรารู้สึกว่าถ้าจะดีไหมถ้าเราสามารถ สร้างทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ได้สมมุติเป็นทัวร์นาเมนต์อินฟลูเอนเซอร์หรือทัวร์นาเมนต์ประชาชนทั่วไปที่เรารับจัดให้เขาหรืออยู่ดีๆเราจัดเป็นอินฟลูเอนเซอร์เอ่ออินฟลูเอนเซอร์ทัวร์นาเมนต์เลยเชิญพี่ๆน้องๆในวงการอ่ะเพจบอลมาแต่อาทิตย์ละวันพอแล้วเราก็ถ่ายทอดสด ให้แฟนๆได้รับชมกลายเป็นแฟนๆก็ได้นั่งชมด้วยเออเว้ยพี่เพจนี้มาเตะกันมันกลายเป็นว่าเราก็ได้สร้างคอนเทนต์รูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่มาอัดคลิปเสียงกีฬากันแบบเดิมๆ เจ็ดแปด ปีที่เราทำมาตลอดเราพยายามหามุมมองใหม่ๆบ้างนะครับซึ่งผมคิดว่าโอเคถ้าเราจะเป็นโต้โผในการเรียกทุกคนมาออกกำลังกายก็คงเป็นเรื่องที่ดีนะ คือบทเรียนเรื่องหลวงปู่แสงครับ เป็นบทเรียนที่ผมมั่นใจว่าในโลกนี้มันไม่ได้มันไม่ได้มีทุกคนที่จะได้รับบทเรียนแบบที่ผมได้รับบทเรียนที่แบบคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ถูกใจหรือผิดแต่มันมีคนตอบรับทั้งประเทศอะทั้งประเทศเลยอะ ตอนนั้นคือเล่น Facebook เล่น Facebook เมื่อไหร่แค่เล่นเมื่อไหร่ก็คุณก็จะเห็นชื่อคุณ ข่าวที่เขาพูดถึงคุณ ทุกที่เจอคำขู่ ฆ่าขู่ทำลายร่างกายขู่อย่ามาเหยียบที่แผ่นดินอีสานเป็นร้อยร้อยสาย มันก็ได้เรียนรู้เลยว่าแบบ อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในโลกที่เราไม่รู้อะไรเลยเพราะมันมีสิทธิ์จะเป็นแบบนี้ได้เพราะผมไม่รู้อะไรไงผมไปอยู่ตรงนั้นด้วยความไม่รู้อะไรเลยพูดไปเรื่อย นี่ไงมันคือ price มันคือราคาที่ผมต้องจ่ายเพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้เป็นไอ้เบลไข่ห้อยธรรมดาคนนึงเป็นคือเบลขอบสนามแม่ง มันมีลูกน้องมันมีผู้สนับสนุนเขาอยู่คุณไปพูดจาแบบนั้นในสถานที่แบบนั้นกิริยาแบบนั้นโดยไม่คิดถึงผลกระทบที่ตามมาอันนั้นนะผมงงจริงผมถึงได้บทเรียนแบบนั้นถ้ามาถามกันวันนี้ก็คือบทเรียนที่ควรจะได้รับตั้งนานแล้วด้วยซ้ำเพราะว่า ผมประสบความสำเร็จเร็วพี่ ยี่สิบสี่ผมประสบความสำเร็จแล้วยี่สิบสี่หลายคนอาจจะเพิ่งค้นพบตัวเอง เพิ่งเจองานงานแรกแต่ยี่สิบสี่ของผมมีครบทุกอย่างบ้านรถโอกาสในชีวิตทุกอย่างมีครบผมเลี้ยงพ่อแม่แต่ยี่สิบสี่ใครจะมาอะไรผมได้ใครจะมาสั่งสอนผมเหรอมึงฟังกูนี่กูสำเร็จแล้วไม่ผมไม่ฟังใคร กูทำเองกูเชื่อในตัวเองทุกอย่างสุดท้ายแล้วสังคมต้องมานั่งพูดให้มึงไงนั่งสอนมึงว่ามึงไม่ได้เก่งทุกเรื่องต่อให้มึงประสบความสำเร็จตอนอายุยี่สิบสี่ก็ไม่ใช่ว่ามึงจะไปทำกิริยาอย่างนี้ได้ทุกที่ โลกก็สอนผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครสอนผมได้ทุกคน ได้แค่ตามใจพี่เบลตามใจเฮียเขาเพราะมันเป็นผู้นำมันเป็นคนใหญ่มันเป็นคนโตให้มันได้รับบทเรียนเองผมไม่เคยมีใครขวัดไม่เคยมีใครขวางนี่แหละคือบทเรียนก็เรียนรู้เลยครับว่าเอออยู่ในวงการฟุตบอลของมึงก็ถูกแล้ว เพราะมันคือที่ของเรา เรารู้เรามีข้อมูลหรือเราอย่างน้อยๆคือเราก็ไม่ดูเสลออะถ้าเราจะไปทำอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ก็มีสิ่งหนึ่งที่สอนผมพี่กัน คือพอมันปิดคอมปิดมือถืออะมันจะอยู่กับโลกแห่งความจริงแล้วมันจะอยู่กับคนตรงหน้าซึ่งผมโชคดีที่ผมมีคนตรงหน้าเยอะผมมีลูกน้องสี่สิบคนผมมีเพื่อนอีกเป็นสิบชีวิตผมมีครอบครัวมันเลยฮิวได้ผมไม่เคยปิดจอแล้วแบบมึงยังเจอคนมาด่าตรงหน้าอยู่เลยไอ้เหี้ยไอ้เลวไอ้สัตว์อย่างเงี้ยมันไม่มีปิดจอก็คือจบกูอยู่กับคนที่รักกูแล้ว นั่นแหละคือฮิวครับคือครอบครัวคือคนรอบข้างนั่นคือคือความดีของคุณแล้วว่าคุณมีไหมถ้าคุณไม่เคยมีความดีคนรอบข้างคุณไม่มี สุดท้ายปิดคอมมาคุณก็จะไม่เจอใครอยู่ดีคนหลายคนอาจจะเป็นนะเขาถึงตัดพ้อด้วย status คนหลายคนแม่งไม่มีใครเลยอ่ะเขาถึงต้องบ่นใน status คุณอย่าไปว่าเขานะว่าเพอร์เจอร์บางทีเขาอาจจะไม่มีใครบ่นเลยรอบตัวเขาไม่มีคนจริงๆให้บ่นอ่ะเขาถึงต้องมาพ่นด้วยตัวอักษรผมเลยเข้าใจคนคนเหล่านี้มากๆตอนที่ผมผ่านเรื่องนี้มาแล้วว่าเออว่าบางคนเขาไม่มีกูเลยไม่ได้บ่นไงว่ากูเครียดแค่ไหนกูจะผูกคอตายนะลูกค้าเลิกกูไปกี่เจ้า เออกูโดนด่ากี่ร้อยกี่ร้อยคอมเมนต์กูโดนขู่ฆ่าผมเลยไม่ต้องไปบอกใครไม่ต้องไปโพสต์ status ที่ไหนรู้แล้วว่าเจอกูบอกคนรอบข้างกูว่ากูเจอแบบนี้ก็พอผมไม่ต้องโพสต์ status ถามใครเลยให้คนมาด่าว่ามึงเอาหน้าเพราะผมมีคนรอบข้างในชีวิตจริงให้ถามให้ใส่ใจให้ปรึกษาแล้วอันนั้นนะคือสิ่งที่โชคดีครับถ้าไม่มีเลยผมอาจจะตาย เพราะปิดคอมมาก็ไม่มีใครรักกูชิบหายแล้วกูผูกคอตายดีกว่าไปอยู่โลกหน้าดีกว่ายังโชคดีที่ที่อย่างเราก็ตัวเองก็สร้างความดีไว้บ้างคือเรามีมิตรในชีวิตจริงครับ ถ้าเมื่อก่อนผมมีสองยุคมันผ่านเรื่องหลวงปู่แสงอ่ะคือหลวงปู่แสงมันเหมือนเหมือนแบบมันบทเรียนที่ยิ่งใหญ่อ่ะที่มันไม่แบบพวกพี่ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครได้เรียนรู้แบบผมแน่นอนเพราะว่าหนึ่งพี่อาจจะไม่ไม่ไม่พี่เรียนแบบผมไม่แต่บทเรียนของดำอ่ะมันสอนผมได้ทุกอย่างเช่นเมื่อก่อนถ้ามีคนมาด่าผมอาจจะด่าสวนลงไปสวนลงไปเถียงกับแม่งดิอ่ะสักตั้งมากูว่างอ่ะกูคุยกับมึงมึงจะด่ากูเรื่องอะไรกูเถียงมาถูกไม่ถูกกูเถียงแต่ณวันนี้ผมจะมี mindset คือเอาเวลาไปทำอย่างอื่น แค่มึงนั่งก้มนั่งเครียดนั่งพิมพ์นั่งขยับนิ้วพิมพ์อ่ะทุกอย่างใช้แคลอรี่หมดใช้สภาพใช้แรงกายหมดแล้วไอ้โทษนะ ไอ้เฮี้ยนั่นน่ะหรือไอ้ห่านั่นที่มันเถียงกับมึงอยู่อ่ะมีค่าพอไหมให้มึงเสียเวลาไปคุยสำหรับผมคือไม่มีครับถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวหรือคนในออฟฟิศกูไม่สนใจไม่จำเป็นต้องไปอธิบายมึงทำไมมึงต้องไม่เกลียดกู ปล่อย ช่างแม่งครับและอยากคนเกลียดเราไม่มีทางที่ยากมากด้วยมันจะไม่ไม่ใช่ไม่ทางยากมากที่จะไปพูดไปอธิบายไปทำอะไรให้เขาชอบ คนเกลียดก็คือเกลียด เอาเวลาไปทำให้คนรักรักมึงมากขึ้นดีกว่าอันนี้คือ mindset ผมนะวันนี้จะเกลียดผมจะแคปผมไปด่าเรื่องของคุณมันคือความสุขของสังคมคนแบบคุณผมเจอเยอะมีคนอันนี้พี่เบล เนี่ยคนแคปพี่ไปด่าอุ้ยเขาบอกว่าพี่อ่ะรู้จักคนมาเยอะ มีเพื่อนในวงการเยอะอ้าวไอ้เฮียกูทำงานมาแปดปีถ้ากูไม่มีเพื่อนเลยแสดงว่ากูเป็นคนเฮียนะกูมีเพื่อนเยอะกูรู้จักคนเยอะแสดงว่ากูเป็นคนทำงานเก่งหรือเปล่ากูเลยมี connection ไงไอ้สัส แต่ผมต้องต้องต้องไปอธิบายมันไหมไม่จำเป็น เสียเวลากูมีความสุขกับโลกตรงหน้าพอแล้วกี่ร้อยทัวร์ก็ทำอะไรไม่ได้ ผมเป็นคนจับฉ่ายอยากทำไปหมด อยากให้ที่บอกเมื่อกี้อยากเป็นนักแสดงหนังอยาก เป็นนักพากย์ชื่อดังอยากทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายแล้วเมื่อโตขึ้น มึงต้องเลือกมึงไม่มีเวลาไปทำทุกอย่างได้ ผมเลือกทางกีฬาครับหมายถึง กีฬาที่เป็นการสร้างโอกาสให้คนอื่นละ สำหรับผมผมได้รับหมดแล้วครับ achievement ผมได้ทำมาหมดแล้วผมไปดูพรีเมียร์ลีกผมได้เป็นแขกรับเชิญของสโมสรที่ผมรักผมไปดูบอลโลกนัดชิงได้ดูเมสซี่ชูถ้วยบอลโลกคือมันไม่มีอะไรเหนือไปกว่าแบบ หมดแล้วได้ทำงานได้เป็นพรีเซนเตอร์ดังวันนี้ผมอยากส่งต่อโอกาสโอกาสที่เด็กรุ่นหลังๆไม่เคยได้ไป ไม่เคยได้ไปยนดูว่าบอลพรีเมียร์ลีกเขาเตะกันแบบไหนอย่างไร อากาศที่อังกฤษมันร้อนแค่มันเย็นแค่ไหน ก็คือการสร้างโอกาสให้คนอื่นบ้าง ผมถึงวันนี้ ผม fade ตัวแล้ว ไปเปิดดูขอบสนามได้ คุณจะไม่ค่อยเห็นหน้าผม คุณจะเห็นหน้าเกม คุณจะเห็นหน้าอาจารย์หลา เดินนัดฟัดหมดแม็กมากกว่า เพราะคนเหล่านั้นยังไม่ได้โอกาสอย่างที่ผมได้ ผมได้รับไปหมดแล้วตั้งแต่ สาม ปีแรกที่ผมทำขอบสนาม แต่คนเหล่านี้ที่คุณดูในขอบสนาม ยังไม่เคยได้รับโอกาสที่ผมได้เคยรับเลยครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันคุณต้องสร้างเวทีให้เขา และเด็กรุ่นต่อๆไปที่เขาเห็นเขาอยากทำสิ่งนี้เขาอยากเป็นนักพากย์แบบพี่เบล เขาอยากเขียนข่าวแบบพี่เกม เขาอยากมีความรู้แบบพี่นัทในเรื่องฟุตบอลมาที่ขอบสนามครับน้องมาเป็นพนักงานขอบสนาม พี่มีเวทีให้ และพี่ไม่ได้เป็นเวที ไม่ได้สร้างให้ตัวพี่เองนะ พี่สร้างให้พวกหนู พี่สร้างให้น้องๆ และพี่อ่ะเป็นที่ปรึกษาให้ได้ว่าเออทำยังไงถึงจะดังทำยังไงแม่งดับ มึงพิมพ์อย่างนี้ มึงโพสต์แบบนี้ ทัวร์มาลงมึงนะเว้ย อะไรแบบเนี้ย เราเราเราเหมือนเราเราสอนเขาได้ เราช่วยเขาได้ สุดท้ายนี้ครับ ฝากธุรกิจใหม่ของเราด้วยครับผมขอบสนามอารีนานี่คือสิ่งที่เราตั้งใจผลิตตั้งใจสร้างขึ้นมา รวบรวมคนที่รักกีฬาทั้งสองโลกครับ คุณจะรักกีฬาในโลกออนไลน์ คุณจะชอบเตะบอลในชีวิตจริง มันมาเจอกันได้ครับ และผมเชื่อว่ามันจะเป็น community ที่สนุกสนานแน่ ลองคิดภาพที่แบบเราเตะบอลกันเย็นๆ เสร็จปุ๊บ เรามานั่งจิบ เครื่องดื่มเย็นๆ แล้วนั่งเชียร์ฟุตบอลร่วมกัน มันคงเป็น moment ที่โคตรมันเลย เชื่อผมดิ เดี๋ยวผมจัดให้รอเจอกันนะครับ